วันนี้มาพร้อมข่าวนะคะ ที่ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าเสือลิศเลยค่ะ แสบซ่านะคะ แล้ววันนี้แหวกค่ะทำสถิติอีกแล้วนะจ๊ะ ผู้ติดตามไม่แผ่วนะคะ หลังจากที่ ไอ จี น้องเนี่ยเลิกมีปัญหาเนาะก็กลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะดันขึ้นมาเป็นอันดับ หก นะคะ ของเซเลบริตี้คนดังของเอเชียแล้วล่ะค่ะ ตอนแรกเนี่ยน้องอยู่อันดับ เจ็ด เนาะตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ หก แล้วนะคะ ก็ขยับขึ้นมาค่ะ คนที่ครองตำแหน่งอยู่ก่อนหน้าน้องนะคะ ก็คืออาเลียบัตนั่นเองค่ะ คนนี้นะคะจะบอกว่าสวยแล้วก็หน้าเด็กน่ารักมากเลย คือคนอินเดียเนี่ยเขาปลื้มมากนะคะ ถือว่าเป็นแบบดาราวัยรุ่นของเขาเลยค่ะ คืออาเลียบัตเนี่ยแอดอยากอธิบายนิดนึงนะคะว่าเธอเนี่ยที่หน้าออกมาเก๋ๆแบบนี้เพราะเธอเป็นลูกครึ่งอินเดียอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็ที่โด่งดังอยู่ในวงการเนี่ยเพราะว่าได้รับการสนับสนุนที่ดีค่ะ มีครอบครัวเป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดงด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เธอมีผลงานออกมาเป็นที่ถูกใจประชาชนชาวอินเดียค่ะ คราวนี้ที่แอดอยากจะชวนคุยนะคะ ตอนนี้น้องไต่อันดับขึ้นมาแล้วอันดับ หก ค่ะ Next Station นะ สถานีต่อไปค่ะ ก็ต้องฝ่านะดาราบอลิวูดอีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งสำหรับสาวสวยคนนี้เนี่ย ตอนนี้ยอดผู้ติดตามอยู่ที่
ห้าสิบหกล้านแปดแสน follower นะคะ อันนี้คือตัวเลขที่แอดเพิ่งเช็คเมื่อกี้เลยค่ะ เขาก็ขยับนะคะ หนีขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ของน้องเราเนี่ยก็ขยับตามเรื่อยๆเหมือนกัน ถ้าตอนนี้นะ ได้เฉลี่ยอยู่ที่วันละแสน แล้วก็ไม่นานเกินรอนะคะ
ก็คือทิ้งห่างนะคะดีปริก้าประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนนะคะ แอดว่าใช้เวลาไม่นานนะ Lisa ทำได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีโซโล่เนี่ยเราเชื่อว่าพุ่งกว่านี้แน่นอนค่ะ เราตั้งความหวังไว้แบบนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยมาช่วยกันคิดนิดนึงนะคะ แอดว่าอันนี้มันเป็นการฝ่ากระแสนะคะ เขาเรียกว่าเป็นไทยคนเดียวเลยค่ะ ที่ต้องแหวกขึ้นไปให้ได้นะ ท่ามกลางแบบบอลิวูดนะคะ น้องเราเนี่ยยืนงงงกลางดงบอลิวูดค่ะ เพราะที่ติดอันดับทั้งหมดเนี่ยคือบอลิวูดนะคะ หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว อธิบายเพิ่มนิดนึงค่ะ อย่างของต่างประเทศเนี่ยเราจะมีคำว่าฮอลลีวูดเนาะ แต่ถ้าเป็นวงการภาพยนตร์ของอินเดียค่ะ เขาจะเรียกว่าบอลิวูดนั่นเองนะจ๊ะ เหมือนที่แอนมิตรชัยไปโกอินเตอร์นั่นละค่ะ คราวนี้ค่ะ อุตสาหกรรมนี้ดูถูกไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าประชากรเขาเยอะมาก คราวนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้บอลิวูดเขาเนี่ยมันใหญ่โตมากๆเลยนะคะ ปีหนึ่งผลิตภาพยนตร์เป็นพันเรื่องเลยละค่ะ โอ้ คิดดูบ้านเราเนาะ
ปีหนึ่งยังเพิ่งจะหลักกี่เรื่องเองนะคะ บ้านเขาเป็นพันเรื่องเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ไม่นับรวมช่วงโควิดเนาะ อันนี้คือซบเซาทุกที่นะคะ แต่ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีดาราเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีตระกูลข่านนะ อย่างที่เราได้ยินมานานแล้วชาลุกข่านเอ่ยอะไรเอ่ย เป็นคนครองสถิติอยู่ อย่างอันดับสองค่ะ ปริยันกาโชปรานี่คนนี้ก็ดังมาก แล้วดังมานานแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบสาม กว่าล้านคนนะที่ติดตามนะคะ แล้วก็อันดับหนึ่งค่ะ วิรัตนะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเป็นใครนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าล้าน follower ทุกคน บ้าไปแล้ว เขาคนนี้เป็นนักกีฬามาเท่เลยค่ะ วิรัตโคลีเนี่ยเป็นกัปตันทีมคริกเก็ตเป็นทีมชาติเลยนะ ของอินเดียนะคะ เพราะฉะนั้นฮอตสุดๆไปเลยค่ะ คนนี้เนี่ยความโหดคือผู้ติดตามเขาเยอะมากนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ยนะคะ เวลาเขา โพสต์รูปทีอ่ะ คนคลิกไลค์เป็น สิบ ล้านนะ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยมันก็ ถ้าเทียบกับสัดส่วนของผู้ติดตามนี่ก็ยังถือว่าน้อยนะคะ เพราะว่าน้องเราเนี่ยทะลุอยู่ ห้าสิบ กว่าล้าน follower นะ แต่สามารถทำภาพที่มันถึง แปด ล้านได้เนี่ย คือถ้าเทียบสัดส่วนกันแล้วเนี่ย มันเยอะมากเลยนะคะ ที่ Lisa ทำสถิติแต่ละอย่างนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้ายอดผู้ติดตามนะ น้องเยอะขึ้นอีกนะ เดี๋ยวคลิกไลค์เนี่ยมันจะบอกโอ้โหกระหน่ำมาเยอะกว่านี้อีกอะ สรุปอีกครั้งนะคะ น้องติด top six นะคะ ของ Instagram follower ที่มีคนตามมากที่สุดในเอเชียแล้วนะนะคะ แล้วก็ที่เหลืออีก ห้า อันดับนะ ที่อยู่ข้างบนเนี่ย ที่รอให้น้องทำลายสถิติเนี่ย เป็นบอลิวูดหรือว่าดารานักแสดงอินเดีย แล้วก็นักกีฬาอินเดีย คนดังอินเดียทั้งหมดแหละ ว่าง่ายๆนะ น้องต้องฝ่ากระแสตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็โคตรเก่งแล้วล่ะค่ะ ที่เป็นเด็กไทย เอล เอส คนหนึ่งนะคะ ที่ฝ่าไปติดนะ อันดับของเขาเรียกว่า top ในเอเชีย follower ขนาดนี้นะคะ ทุกคนก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆเลยค่ะ